กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเนาะ เอาน้ำเย็นกับเอ็มร้อยลงไปสู่ทีมงานมัดข้าวกินก่อนพี่น้อง มื้อนี้มัดข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดได้ใจขนาดพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทน แล้วก็พ่อน้องดีแท็ก แล้วก็พ่อน้องผ้าใส บ้านนาโมง คนพี่น้องในบ้านนาโมงหั่นแหละพี่น้อง หาเพิ่นมามัดซอย ก็ให้เพิ่นตามแรงงานหั่นแหละพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ให้พ่อน้องแทนหลายกว่าหมู่ เพราะว่าเพิ่นก็ซอยได้หลายอย่างเนาะ ซอยนำพ่อ นำน้องพ่อดีแท็กนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นได้ 300 เมื่อวาน เมียน่ะให้เพิ่นวัน 240 สิเพิ่นมัดกันได้จักไฮ่เลยเนาะ มัดแต่เช้าพี่น้อง แล้วไปแถวหนึ่งแล้วได้พี่น้องเอ้ย บ่พอเพลดอก จ้างเพิ่นก็เป็นวันนั่นแหละ พ่อน้องพาไซก็สิให้เพิ่นวัน 300 ว่ะ พ่อน้องพาไซก็เป็น เมียเพิ่นเป็นญาติกับบ่าวไก่พี่น้อง เป็นลูกน้องสาวของแม่บ่าวไก่ แม่พ่อน้องพาไซนะ เบิ่ง มัดแล้วก็ขน จักสิได้จักรถไถแล้วสิได้พอ 30-40 สอบอยู่บ่พี่น้องเอ้ย <coughs> ขาวดำห่างๆ ดำห่างๆ หลาๆ นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย ส่งขายาวก็บ่ใส่ เฮ็ดไปแล้ว เอ้า
มัดข้าวเด้อ
จกเอา พอเพลอยู่หรือบ่ พอเพลอยู่บ่
โอ้
<laughs>
มันไปแล้ว เพลมันก็เพลอยู่แล้ว
เอามาสิไปไว้ห่มคอน้ำเฮ้ย มันถืกแดดมันสิหนาว เอ้ย มันสิฮ้อน
เขาบ่ได้หน่อยเนาะ เพิ่งทุ่ง
มันแห้งอยู่เว้ย ตั้งหัวมันขึ้นตัวมันบ่แห้งกะ เอ้า ยังบ่แล้วบ่หมอนะไปหาซื้อแถวน่ะ เมียเธอก็ขี่รถไปเกี่ยวข้าวนาน้องอันนี้แต่เช้าพุ้น พ่อน้องแทน น้องแทนก็ย่านบ่ได้ลงมาดอกมื้อนี้ บ่แม่นเมือบ้านนาหัวค่ำพุ้นบ่ บ้านน้องอันนี้ ไปส่องเขาก่อนว่าซั่น โอ้ ยังบ่ทันอันนั้นแห้งคักซ้ำพี่น้อง ยังเปียกอยู่ แต่เฮามัดขึ้นแล้วเฮาปิ้นขึ้นมันก็โอเคอยู่ ทางโน้นสูงก็มัดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวจอย แล้วก็แฟนน้องแคทบ่ลงมัด แล้วก็สิน บ่าวสิน แม่นผัวสาวซุยนำบ่หรือว่าแนวใด <coughs> เอาเอ็มร้อยนี่พอพาใส่ กินเอ็มร้อยชูกำลังหน่อย ป๊าด หญ้าหลายอีหลีคันนี่ ลูกสาวไปเข้าโรงเรียนบ่
เออ ใช่
กินข้าวเช้าแล้วบ่ เฮาสิเอารวมกันกับคลิปคนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอารวมกันเลย อดเบิ่งอดชมไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันนะพี่น้อง <coughs> เสียงเลย เออ อันนี้ก็ขวดน้ำเย็นคือกัน ฮอดบ่ซาวไฮ่นี่เฮ้ย กลัวเนาะ เกี่ยวบ้านนี่นะ มึงจะกินไหมเอ็มร้อยนี่ เสียงเลย ลูกชายมึงนะกับปะ ปะ ปะ ว่าซั่น ไปบรรณหัวค่ำพุ้น
มาแล้ว
ว้าย ท่านบ่มันอยากนอนพุ้น เอ้า
มาเลยพี่น้อง สอดทหารอีกแล้วมื้อนี้
เสือทหาร <laughs> เสือทหาร
สอดทหารตลอดเลย
ทหารกับทหารบ้านโนนสูง ทหารบ่มีขายนะ
สอบกษัตริย์
ปื้อ อิหยังมาเฮ็ดผ่อนข้าวผ่อนนี่นะ มุนคักมุนแน่
มากับคน
อ้าว กูนึกว่ามัดแล้วแถวนี้ มันยังยังอยู่บ่ซะ
พอแล้วเข้าใจกัน
มาพี่น้องเอ้ย เราเบิ่ง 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 เราชมตอนขนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาตีนเหล็กลงว่าซั่น โอ้ย กระเพาะขึ้นแล้วเด้นี่ กินข้าวกับตำหมากแตง เอาไปเข้าห่มไว้ดีกว่า มึงมาสิย่างไปเอาข้าวเอง จนเขาสิได้กินน้ำร้อน อ่ะพี่น้อง เฮาก็จะขึ้นไปหาเมี่ยนเถียงเมี่ยนหยังก่อน ผูกงัวตัวนั้นก็บ่ได้ผูก ผูก เฮาก็ออกมาเพื่อแล้วเวียกพี่น้องเอ้ย ทางบ้านก็ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาสู่เขากินตอนเที่ยง
จักโมงล่ะ
มาเฮาเงียนแหละน้องใหม่ กินข้าวเพลแล้วมาแหละ สิหันตีนรถไถพี่น้องเอ้ย สิใส่ตีนเหล็กลงไปลุยขี้ตม รอลุ้นนำกันว่ามันสิคาบ่พี่น้อง โอ้ย สู้พุง
มาใส่หรือ
เอาคลิปรวมฮิตพี่น้องเอ้ย ทั้งมัด ทั้งหันตีนรถไถ ทั้งคน ทั้งแก่เนาะพี่น้อง รวมๆกันเลย โอ้ย ไหม้ทางนะคะลูก
จับ จับ
อันนี้ก็ลูกติดนี่ได้นั่งผ้าไซกับแม่เพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวอีกท่งหนึ่ง เมื่อวานนี่มาทั้งผัวทั้งเมีย ผ้ามืด ตะปูถังนะคะในตีนน่ะ
ปูเลย กูตัวได้เดิน
<coughs> อย่า ผู้ไปเล่นโฮมคามนำงัวไว้ หันตีนยางออกใส่ตีนเหล็กลงลุยพี่น้องเอ้ย ลำบากคัก แต่มันสาดอยู่ สร้างสยามลงแล้วพี่น้อง ตีนเหล็กลงเลย อยากตีนเหล็ก ต้องขนข้าวก่อนพี่น้อง เอาผ้าตั้งในปู
เด้อพี่น้องเด้อ
ขนแต่แถวเทิงแล้วเนาะ ขึ้นมาเนาะ มันจั่งสิมีทางเที่ยว นักเฮียนก็ยังไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย น้องดีแท็กน้องไหม ฟังเบิ่งกันเขาเลิก คันขนยังบ่แล้ว คันเฮาสิบ่ลาคลิปก่อน คลิปลงมื้อเช้านี่ คลิปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ค่ำมืด เพื่อเฮ็ดหยังเฮ็ดยาก รถหาก็เอามาลงมื้อเช้านี่เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ถ้าคำเว้าใดไปผิดใจ FC เฮาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่ชมมาได้เนาะ บ่ว่ากัน คอมเมนต์ใดที่เฮาบ่เห็น เฮาก็บ่ได้ตอบ ก็ขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มัดข้าว ขนข้าว ปบฝนพี่น้อง มืดตื้อๆ ผู้ทั้งผ้านะพี่น้อง ผู้ เป็นโง่นเป็นโง่นอยู่ ว่าได้สิมาให้สุกนะ รถไถสิคานะ น้ำเต็มไฮ่นานะ นาเคิ่งท่งขอนท่ง ประมาณจักรถพี่น้อง ห้าหกเจ็ดรถพุ้นแหละ เพราะว่าเฮือนรถไถเฮานะมันฮอมพี่น้องเอ้ย เฮือนรถไถบ่ได้ใหญ่คือเฮือนรถไถผู้อื่น รถไถฮอมๆ จ้อมๆ ป๊าด โง่นน่ะซะมาใหญ่แท้พี่น้อง ดำมืดตืดอยู่ อุ้ย อย่าเพิ่งมาเด้อ ขอหลายๆ แหละฝนเลย <laughs> เว้ากับฝนฮู้เรื่อง เจสายแดก ไฮ่หนึ่งไปก็ยังสิอันเคิ่งรถล่ะ เมื่อวานนี่มันสี่ไฮ่ก็เลยกระเทินแหละพี่น้อง เพื่อสิไปหันตีนรถเนาะ เทินแล้วก็เลยให้ไอ้น้อง หาไอ้น้องแบกขึ้นซอยเนาะพี่น้อง เพราะว่าตีนรถหักหันตะกี้นี่เนาะ ว่าขนแล้วสิปั่นมื้อแลงพี่น้อง คันสิทัน คันขนแล้วก็ปั่นกลางคืน คือว่าแหละพี่น้อง ย้านฝนมาฮำ เพราะว่าดินเฮามันหลุบเด้ เฮา คันฝนแฮงน้ำก็สิไหลทางพื้นมัน ผ้าตั้งมันก็สิปกบ่ทั่วดอก ถ้าขนเดือนอัน 12 นี่บ่ค่อยแฮงดอกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຄວາມຫຼົ່ມຂອງມັນພຸ້ນ ໃສ່ຕີນຢາງລະບໍ່ໄດ້. ປັ່ນແລ້ວກໍເພື່ອຊິ ປັ່ນແລ້ວກໍຊິໄດ້ເອົາລົດໃຫຍ່ອອກມາຂົນເອົາກະສອບເຂົ້າເມືອໃສ່ເລົ້າອີກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຂອງຂ້ອຍ ໂຈມຂຶ້ນເລົ້າອີກ ເລົ້າພະເລົ້າສູງໆ. ໝາຍໄວ້ເດີ ໂຕສອບເຮັດກະປູກນະ ເອົາເພິດມາໝາຍໄວ້ເດີ. ເອີ ໂຕໄຮ່ມັນບໍ່ປົນນະ ເອົາໄວ້ເຮັດກະປູກໂລດ.
ແມ່ນ ມັນເປັນຂີ້ເຈ້ຍດຳ.
ລົດໄຖຂຶ້ນໄຖນາເຮົາລະສຽວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີໃດປີນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ກ້າຂຶ້ນນັ່ງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໜັກອີ່ຫຼີເນາະ. ອຶບ
ໜັກກະເທີນີ້
ແຖວເຮົາດູດດຳນະມັນຕາຍ ຕາຍຜັກພາວ ມັນລະເບົາ ແຖວນີ້ໄຄແນ່ ໜັກແນ່. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ວິຖີຊີວິດຊາວນາເຮົາ ແຕ່ນ້ອຍເທົ່າເຖົ້າເນາະ. ຢູ່ບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາກໍຊິເປັນແນວນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ ລຳບາກຍາກເຂັນ ແຕ່ວ່າມີຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຳບາກແຕ່ຕອນເຮັດ ແຕ່ຕອນກິນນະອີ່ມ ບໍ່ໄດ້ອຶດໄດ້ຫິວ. ຄືຄາວແຕ່ກີ້ນັ້ນ ພໍ່ແມ່ໄປຫາຂຸດມັນຂຸດເຜືອກມາສູ່ກິນ. ມັນຍວກໜ້າຍວກຫຼັງ ຢ້ານໄດ໋ເຮົາ. ຫັ້ນ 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 ລົດໄຖຄາ. ລົດບໍ່ທັນເຕັມຄາເລີຍ ເຂົ້າບໍ່ທັນເຕັມລົດ. <laughs> ປາຕິ ມັນສູງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນແຕ່ນາສູງ ຄັນສູງກໍຄັນມັນບໍ່ລົ້ມກໍບໍ່ຄາດອກ. ລົດທີໜຶ່ງກໍຄາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍເບິ່ງລົດທີສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນຊິເປັນແນວໃດ ຈັກຊິໄດ້ຈັກລົດເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັ່ງລໍສະຫຼຸບນຳກັນເນາະ. ລົດທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະກີ້ນີ້ໄປຫານຳລົດປັ່ນເຂົ້າ ຝົນກໍຊິມາພໍຝົນພີ່ນ້ອງ ປາດ ມືດກຶບມືດກອງ ໄປຫານຳລົດປັ່ນເຂົ້າກໍບໍ່ເຈີຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເມືອເອົາກະສອບມັດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດປັ່ນເຂົ້າກໍຈັກຊິມາຈັກໂມງ ຄົນກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ລົດທີສາມແລ້ວນີ້ ເຂົາລົງລົດທີສາມນະ ລົດທີສອງເຂົາຂົນລົງຈົນແລ້ວແລ້ວ ມາບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. รอชมว่าจะได้กี่รถ จ้างเต็มวัน ໄດ້ປະມານຫົກເຈັດລົດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮືອນລົດໄຖມັນກໍນ້ອຍເດ້ ເຮືອນລົດໃຫຍ່ກໍຊິບໍ່ຮອດພຸ້ນບໍ ຟັງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍກະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
เร่งๆ แข่งกับเวลาพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาไล่ ก็สิไปขนขึ้นซอยเขาก็เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้ย ตายแหละ เฮ็ดเวียกพ้าวนี่บ่จะแม่นบ่คักพี่น้องเอ้ย มึงดูความดำของเทิงฟ้านะ รถที่สามพี่น้อง <coughs> รถละสวดๆ พ่อน้องแทนก็เก็บกองถ่าอยู่ทางล่าง พ่อน้องพาไซกับพ่อน้องแทนก็ขึ้นไปขนลงแต่รถเนาะ เฮ็ดนาปบฝนบ่แม่นบ่เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สุดๆ จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปาเฮา ที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ได้กำลังใจจากพี่น้องทุกๆท่านกะบ่เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย บืนเป็นบืน แท่นๆขึ้นแล้ว บึ้ม รถที่สี่พี่น้อง กำลังสิสวดรถ รถที่ห้าพี่น้อง ประมาณจักรถมึงวะแพท ประมาณจักรถมึงวะ
อีกสองรถ
อีกสองรถบ้า อยู่พุ้นก็มีแต่ไฮ่ยาวๆ ห้ารถ อันนี้พี่น้อง รถที่ห้า พ่อน้องแทนขี้โม้หรือเปล่า เฮือนรถใหญ่ค่ะอยู่ กับดินแห้งค่ะอยู่นะพี่น้อง ใส่ร้ายพยานรถค่าผัด กับเฮือนรถน้อย พ่อน้องแทนไปอีกสองรถ บ่เบิดแพทเอ้ย อีกสามรถกูว่า ขนต่อพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้ว มีแฮงแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตะกี้นี่ปื๊ด จักลมจักขี้เมฆ อื่นๆมา เออ สี่กะห้า ประมาณแปดรถนะ รถไถคาซ้ำพี่น้อง ลุบตีน ตีนหน้าตีนหลัง เฮ็ดแนวเลอะบาดนี้ฮะ สิมาค้ำอยู่นี่ล่ะ ลุบคักลุบแน่พี่น้องเอ้ย
มันสิได้
ขนข้าวลงบาดนี้ โอ้ย รถที่ห้าคาเรียบร้อย จมแล้วพี่น้องข้างหน้านะ จมคักจมแน่พี่น้อง เหลือน้อยเดียว กระสือถอดหัว